สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจ๊แดงมาเที่ยวอิตาลีเนาะจ้ะเนาะเราก็สิมาพักอยู่ห้องนี้เดี๋ยวเจ๊แดงสิถ่ายห้องให้เบิ่งเนาะว่าห้องเจ๊แดงมาพักเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะว่าก็มาฮอดพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะ ของก็บ่ทันได้จัดดอก อันนี้ห้องน้ำจ้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอ้สวยสะอาดพี่น้อง พ่อใหญ่เตรียมตัวสิอาบน้ำจ้า นี่ก็ตู้ ตู้ใส่เสื้อผ้าจ้า อืม น่าอยู่พี่น้อง อ่ะ fertig.
Fertig.
Und dann liegt wo liegt diese?
Licht rot.
Ja.
Ah, da war Licht.
อืม
Was soll ich jetzt?
เนี่ย ห้องกว้างดีจ้า เนี่ยเตียงนอน อืมพี่น้องห้องกว้างกว้างจ้ะลองดู สัมภาระกระโปรงกระเป๋า ยังไม่ได้จัดเข้าตู้เลยจ้ะ <laughs> ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน นั่งรถแปดชั่วโมงพี่น้องเอ้ย จากเยอรมันมาอิตาลี รถมันติดเนาะจ้ะ เสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่งที่จริงอะ มันต้องฮอด อิตาลีอะ ขับรถแค่ หกชั่วโมงก็ฮอดจ้า นี่ข้างนอกเบิ้งพี่น้อง เจ๊แดงผ้า เบิ้งข้างนอก มาพักแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย แดดกำลังส่องจ้า พูดละแดดอะ อืม กว้างเป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงถ่ายข้างนอกให้เบิ่งอีกเนาะ อ่ะพี่น้องมองเจ๊แดงมาพักจ้า ถ่ายดอกไม้พี่น้องเบิ่งงามๆหลังจากถ่ายในห้องให้เบิ่งแล้ว มาถ่ายหน้าห้องพักให้เบิ่งจ้ะงามเนาะพี่น้องเนาะดอกไม้เนาะอืมอืมดอกอันนี้ก็งามพี่น้องมึงดู แดดแจ่มแจ่มสาว่ายน้ำสาว่ายน้ำก็มีพี่น้องอยู่ทางนั้นสาว่ายน้ำเขากำลังเล่นน้ำกันอยู่จ้ะสิทุ่มหนึ่งได้นี่พี่น้องเอ้ยจ้าพี่น้องหลังจากเจ๊แดงพาพี่น้องเบิ่งห้องพักที่เจ๊แดงมาพักเนาะจ้ะมาอิตาลีเจ๊แดงมาเที่ยวอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะมาพักร้อนอาทิตย์หนึ่งมากับครอบครัวจ้ะเนี่ยนางเว้ากับพี่น้องจะข้าวกันเพราะว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่อันไปว่ายน้ำอีกแล้วอาบน้ำมื้อนึงไปว่ายน้ำอีกแล้วพี่น้องกับลูกกับหลานเพิ่นเจ๊แดงบ่ไหวจ้ะมันฮ้อนโพดเจ๊แดงบ่มักเป็นคนตากแดด <laughs> ข้าเจ้าว่ายน้ำตากแดดเนาะจ้ะเนาะลูกเพิ่นบ่ได้นอนห้องห้องอันน้ำน้ำเจ๊แดงนะจ้ะสินอนนั่นอยู่รถโวนว่าเก้นเขาเดี๋ยวเจ๊แดงสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเขานอนหม่องใดเพราะว่าเขาสิมีโวนว่าเก้นเขานอนอยู่นี่เจ๊แดงกับพ่อใหญ่ก็สินอนห้องนี้กันจ้ะมีทุกอย่างแหละพี่น้องแต่ว่าหม่องกินอาหารเช้านะต้องไปกินอีกหม่องนึงเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่เขาเลี้ยงอาหารเช้านำจ้ะเมื่อยหลายพี่น้อง <laughs> นั่งรถแปดชั่วโมงพี่น้องคิดเอาจากหกชั่วโมงแล้วจ้ะรถติดเนาะรถติดติดมื้อนี้เพราะว่าเด็กน้อยปิดเทอมจ้ะเด็กน้อยปิดเทอมพ่อกับแม่กับผ้าผ้ากันนั่นเที่ยวตัวบัดนี้คนมาเที่ยวอิตาลีหลายหลายจ้ะหม่องเจ๊แดงมาพักนี่กับคนบ่ใครหลายบ่ทันได้เห็นคนหลายอยู่จ้ะ มาก็ระวังอยู่เด้อจ้ะ <laughs> ระวังโคโรนาอยู่ ระวังโควิดอยู่ ไปไสก็ต้องใส่อัน อัน ผ้าปิดจมูกคือเก่าล่ะจ้ะ เข้าไปหม้องคนหลายๆก็ได้ นอกจากเฮาสิอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้มาเที่ยวอ่ะอิตาลี แต่ผัดมี โควิดเนาะจ้ะ นี่พอโควิดจาง พ่อใหญ่ ย่านแต่บ่ได้เที่ยว โควิดจางก็พากันออกเลยพี่น้องเอ้ยอยู่แตาบ้านหลาย เจ๊แดงเคยมานี่สองเที่ยจ้าแต่ว่าไปอีกเมืองนึงเนาะ มาอิตาลี ปีนี้ก็มาอีกเมืองนึง <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้ฮู้ว่าเมืองหยังเดี๋ยว คลิปต่อไป สิเจ๊แดงสิถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เบิ่งเดี๋ยวเจ๊แดงสิบอกดอกเนาะจ้ะว่าเมืองอิหยังเนาะ เว้าคุยกันซ้ำนี่ล่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวเจ๊แดงสิไปหากินข้าว กินข้าวแลงจ้า สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ